สวัสดีครับ บริษัท เอ็นริช ฟ็อกเกอร์ ประเทศไทย วันนี้จะมาสาธิตการใช้เครื่อง SUPERFOG BW 25 และขั้นตอนการประกอบเครื่องนะครับ อุปกรณ์ที่จะได้ไปในกล่องนะครับ กรวยน้ำมันดีเซล แล้วก็กรวยน้ำมันเบนซินนะครับ ถุงเครื่องมือ แล้วก็ปลายท่อ วิธีประกอบท่อนะครับ ถอดน็อตตัวนี้ออกก่อน นี่ครับ แล้วก็เอาตัวนี้ออก ใส่ปลายท่อตัวนี้นะครับ มันจะมีรูตัวนี้ เอาให้ตรงตัวนี้ สวมเข้าไปครับ แล้วก็เอาตัวนี้ใส่ก่อนนะครับ ขันให้แน่นนะครับ เรียบร้อยครับ หลังจากที่ประกอบปลายท่อเสร็จแล้วนะ ขั้นตอนต่อไปคือใส่ถ่านครับ ใส่ตัวนี้ครับ บิดตัวนี้เปิดออกมา ที่ใส่ถ่าน ก้อนด้านล่างนะครับ เอา ลบเข้า ก้อนด้านบน บวกเข้าลบออก แล้วก็ปิดฝา ใส่ถ่านเสร็จแล้วเช็คไฟนะครับว่ามีไฟหรือเปล่าให้สูบปั๊มลมครับ อย่างนี้มีเสียงอย่างนี้แสดงว่ามีไฟครับ ขั้นตอนต่อไปครับ อันนี้มาเติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์95 ในถังนี้นะครับ ใช้กรวยที่มีตะแกรงกรองนะครับ เติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์95 ถังที่2นะครับ เป็นน้ำมันดีเซลผสมยาฆ่ายุงนะครับ เรามาเติมกันเลยครับ ใช้กรวยที่มีตะแกรงกรองนะครับ พอเติมดีเซลเสร็จแล้ว ก็จะพร้อมสตาร์ทเครื่องได้เลยครับ เดี๋ยวดูวิธีการสตาร์ทเครื่องนะครับ ว่าต้องทำยังไง อันดับหนึ่งครับ การจะติดเครื่องเราต้องเปิดวาล์วน้ำมันก่อนนะครับ เปิดให้สุดเลยตัวนี้ครับ ถ้าบิด ทางนี้คือปิด วันนี้คือเปิด แต่เวลาจะดับเครื่องให้กดตัวนี้ลง กดค้างไว้จนกว่าเครื่องจะดับ หรือไม่ก็ หมุนปิดน้ำมันไปเลยครับ ได้2วิธีครับ ครับ หลังจากที่เครื่องติดแล้วเราจะปล่อยควันนะครับ ให้หมุนวาล์วตัวนี้นะครับ มาด้านนี้แล้วก็ปล่อยควัน พอเราจะหยุดการใช้งานหรือว่าจะดับเครื่องให้ปิดควันก่อนทุกครั้งครับ เดี๋ยวมาจะสอนวิธีการปล่อยควันนะครับ เดี๋ยวจะลองสตาร์ทเครื่องแล้วปล่อยควัน test ควันให้ดูนะครับ